ฮะ เอาไปหมดเนี่ย
คำถามคือจะมีคนเล่นเหมือนพี่ป๊อบอยู่หรอ
บ่เล่นกระซางมึงแล้วคนอื่นเขาก็มักเล่นคือกูนี่แหละพวกนี้
มึงสิให้ เอฟ ซี ผู้ละกล่องพู้นน่ะ
เว้าไปให้ผู้ละเส้นกับพ่อล่ะ
ทำนี่พอบ่
เดี๋ยวซ้ำนี้ก็ได้เอาวากมาลองเบิ่งจักอันดู
บุ้ยต้องตรวจคุณภาพพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ห่วยก็ต้องตรวจให้เรียบร้อยแล้วเนาะต้องผ่าน Qc ก่อน
คักเนาะแล้วมึงสิแจกเขาเจ้าจั่งใดบัดนี้
อืมมันสิยากหยังเนาะอยู่ในงานวันที่สองพฤศจิกายนนี่คันผู้ใดยังมาหาข่อยอยู่โบสถ์แล้วบอกว่าอยากได้ยางมัดผมก็สิได้ให้ปั๊บนั่นแหล้ว
สิไปงานจักโมงบัดนี้
บ่ายสองหอดบ่ายสามอยู่เชียงใหม่ฮอดศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเด้อเข้าใจว่าอึ๊บเอ้อนั่นแหละมาพ้อกันอยู่บูธ บี สิบเอ็ด เอาไหมอยู่บูธ บี สิบเอ็ด เด้ออึ๊บเอ้ยจังสิละเอาไหมเด้ออีกลองเอ้ยเอ้ยโอ้ยเนาะเย้อึ๊บเอ้ยมา มาไหมเอ๊บเออโอ้โอเคอีกทีนึงอึ๊บเออโอ้นี่ใส่ได้โอเคโอเค
อะไรจะชอบเล่นยางมัดผมขนาดนั้น ถ้าเป็นลูกบอลก็ว่าไปอย่าง
มึงเตรียมลูกบอลมึงเลยไปพวกนี้
จะบ้าเหรอนี่ไม่ไปกับพี่ป๊อปหรอกนี่จะ